ขอบคุณมากนะพี่
พี่อะไรนะ กูแฟนแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เห็นเรียกกูไปเป่า
อ้าว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยจริงเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนดิถ้าเมื่อกี้ไม่มีเสียงกรี๊ดมาขัดคุณมันจบที่ตรงไหน
เอาจริงไงพวกผมสองคนเตรียมมาว่าจะจบที่แบบว่าเฮ้ยทำไมคิ้วบางเนี่ยต้องใช้นี่เลยครับ
ใช้นี่ เอาใหม่อะ
แต่แบบ
เอาใหม่
กรีดก่อนไง
จบแล้ว
อ้าวไม่ได้เอาใหม่
เอาแบบที่เตรียมมาเลยจัดมา
เอออ่ะ อีกทีหนึ่ง
ได้เหรอฮะแบบนี้ก็ได้นะฮะ
ได้
ได้
เอาทำเป็นว่าเหมือนไม่เคยเห็นกันนะฮะ
อ่าโอเค
มา
ดูดูอีกเทคหนึ่งดูอีกเทคหนึ่ง
อ่ะรอก่อนครับรอผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ
เออเอาฮะเอาฮะเอาฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีผมมีผมมี
อยากทำ
แฟนคลับบอกว่าแฟนคลับบอกว่าเขินน่ะบทเป๊ะมาก
เลย ไม่ต้องเขินนะพี่นั่งในพี่คนลุกแทนเลยเอาเลยลูก
จัดมา
อ่ะระหว่างรอขอย้ายไวเลสหน่อยได้ไหมขูดสร้อยขูดสร้อย
แฟนคลับบอกว่ามันขูด
เออขูดสร้อย
อ๋อมันขูด
อ่ะเอาสร้อยมาให้พี่
นะนะ
แม่จะแหวกให้หน่อยแม่ช่วยติดให้หน่อย
อันนี้มา
เขาบอกว่าคอเสื้อไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เลย
แม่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  Top Spender บอกเดี๋ยวติดให้เอ้ยแม่คิดในใจไม่ซีนี่ของกู อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราแบบเตรียมมาเลยเราจะทำยังไงกันนะหยินวอเอาให้แบบ ฟินสุดๆเลย
มา
อ่ะเข้าเปิดตาเลยแล้วกัน
อ่าเปิดตาเลยเดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณนะพี่
ให้คุณเรื่อย
ขอบคุณนะพี่
ดื้อๆอย่างเงี้ยเลย
ใช่ใช่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณนะพี่
พี่อะไรอ่ะกูแฟนแล้วครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคิ้วมึงยังไม่ได้นะเว้ยมึงต้องเขียนคิ้วก่อนต้องใช้นี่เลยครับ
อ่ะ
ยิ้มเลยนะ
ขายเก่งขายเก่ง
ๆขายของเก่งมาก พี่เข้าใจเลยคือพอเป็นเป็นบรรยากาศอีเวนต์ออนไลน์ feeling อะไรใหม่ๆ มันก็เหมือนกับพวกเราก็ใหม่เหมือนกันเนาะ
ใหม่
คุณผู้ชมทางบ้านก็ใหม่มาก
ใหม่
มันเป็นอะไรที่แบบพี่จูนมันไม่ได้คัดได้เจอ
เนี่ยจูนตื่นเต้นทางทางที่จูนก็เปิดตัวสินค้ามาหลายครั้งแล้วนะคะ ในที่เราทำมาแต่ครั้งนี้ก็ก็ยังตื่นเต้นทุกๆครั้งถึงแม้ว่าเราก็ยังเห็นหน้าทีมงานเดิมๆเห็นพวกเราอะไรเงี้ยแต่มันบอกไม่ถูกอ่ะ
ครับ
เออ
นี่เสียดายนะถ้าพี่เปิ้ลไม่ได้ปล่อยฉุบเนี่ยผมจะ